การยืนยันสำหรับการปรับสมดุลของจักระแต่ละครั้ง จักระที่ 1 ฉันยินดีที่จะปล่อยวางทุกความกลัวความกังวลและสถานการณ์ที่เกี่ยวกับการเงินการงานอาชีพความปลอดภัย ฉันรู้ว่าฉันได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่และทุกความต้องการของฉันได้รับการตอบสนองอย่างมากมาย จักระที่ 2 ฉันปลดปล่อยความปรารถนาและความปรารถนาทั้งหมดของฉันลงสู่แสงสว่าง ฉันปฏิเสธความกลัวและความคิดเชิงลบทั้งหมดที่ทำให้ฉันไม่รู้สึกสงบความสามัคคีและความสมดุลความคิดและอารมณ์ทั้งหมดของฉันไหลเวียนเป็นหนึ่งเดียวทุกความปรารถนาของฉันมีความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ จักระที่ 3 ฉันเต็มใจที่จะละทิ้งความกลัวและสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจและการควบคุม ฉันยอมรับพลังภายในของฉันอย่างเต็มที่ไม่มีปัญหาในการควบคุมพลังของฉันและใช้มันเพื่อประโยชน์สูงสุดของฉันและประโยชน์ของผู้อื่น จักระที่ 4 ฉันสมัครใจปลดปล่อยความกลัวและความวิตกกังวลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการให้และการรับความรักหัวใจของฉันเบิกบานและไหลไปอย่างอิสระด้วยความรักต่อตนเองและผู้อื่นฉันอนุญาตให้ตัวเองมอบความรักและรับความรักได้ง่ายๆ จักระที่ 5 ฉันสมัครใจปลดปล่อยความกลัวและความคิดเชิงลบใดๆที่ทำให้ฉันไม่แสดงความจริงของฉัน ฉันพูดความจริงของฉันด้วยความรักและอนุญาตให้ตัวตนที่สูงขึ้นของฉันพูดผ่านตัวฉันใช้คำพูดของฉันเพื่อสร้างความสวยงามในโลกนี้ จักระที่ 6 ฉันขออาสาปลดปล่อยความกลัวทั้งหมดเพื่อดูอดีตปัจจุบันและอนาคตปลดปล่อยความกลัวทั้งหมดที่ฉันต้องเห็นความจริงวิสัยทัศน์ของฉันถูกสั่งสมอย่างสมบูรณ์แบบและส่องสว่างจากความรักฉันเชื่อสัญชาตญาณของฉัน จักระที่ 7 ฉันอนุญาตให้แสงสว่างเพื่อรื้อถอนอุปสรรคใดๆที่มาขัดขวางฉันจากการรับปัญญาญาณและคำแนะนำ ฉันปล่อยวางความกลัวใดๆและเปิดใจตัวเองเพื่อรับฟังจิตวิญญาณและตัวเองที่สูงขึ้น ฉันอยู่ในความสมดุลและความสามัคคีกับจักรวาลทั้งหมด by คริสติน่า มันทีน